ไปเดี๋ยวผมพาไปเปิดดูอีกรอบคือไปเปิดสัตว์นะครับสัตว์เขาเรียกว่าอะไรลูกแก้วนะ ลูกแก้วปีศาจวิญญาณคือผมอ่ะไอตัวนี้ผมก็ยังไม่ชอบใจเท่าไหร่ส่วนตัวนี้มันก็เป็นสัตว์เวลนะมันไม่ได้บวกอะไรให้เราเลยนะคือ เขาไม่เหมาะแหละเขาไม่เหมาะใน PVP ผมก็เลยจะมา craft ใหม่ craft กับพี่มังกรมีเนี่ยแหละ โอเคของมาครบ ใส่พี่นกยุงเข้าไปเงิน10 ล้าน เงินมีกระตักเว้ย ไป เอามาเปิดดู เชงเชงเชง โอ้ กูอยากได้แบบสัตว์แบบพีพี เกลือยังวะ เนี่ยเพิ่มความเสียหายโจมตี monster เพิ่ม XP การล่าคือเหมาะมากเหมาะเอาไปเก็บเวลทุย อันนี้ก็เหมาะมากเหมาะเอาไปเก็บเวลต่อต้านปีศาจ มาเรามา ทำ สัตว์ แดงอันนี้กันดีกว่านะครับลูกแก้วนะครับแก้ว อะไรเนี่ย เอามา มัน สัตว์แดงเปิดเลยดีกว่าครับหลังจากที่เราผิดหวังกันนะครับ ดูดิ ว่าบงบองของเราเนี่ยมันจะได้ตัวอะไร แดงเลยแหละมาแลกแล้วก็เปิดดูดีกว่าว่าเราจะได้ตัวไหนนะ บองบองใส่เข้าไป เฮ้ยมันจะได้ตัวดีๆสักตัวไหมนะ มา เปิดได้ตัวเก่านะคือผมขอแบบอูซาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยโฟยโฟยอะไรเงี้ยนะโยบิอะไรเงี้ยมันสัตว์พีพีนะ มาเปิดครับ โอ้โคแม็กดี ของดีครับของดี ทำไมโคแม็กของดีล่ะครับ นี่นะ มาดูทางนี้น่าจะโอเคกว่า ไม่ใช่สิดูทางนี้ นี่ แม็กคนใช้กันเยอะอยู่นะครับ มันบวกพลังโจมกายภาพ พลังโจมอาคม เมื่อเลเวล10 เมื่อเลเวล12เนี่ยผมก็ไม่คิดหรอกนะว่าผมจะถึงหรือเปล่านะ คือมันแบบ รับความเสียหายคีเมื่อได้รับความเสียหายคีมันจะเพิ่มหลบคี100นะครับ เป็นเวลา15วิคือมันแบบ เอาแบบอันติของมันเลยนะมาใช้อ่ะสัตว์แดงตัวเนี้ย มันเป็นสัตว์แดงเวลก็จริงนะครับแต่พอมาอยู่ในแบบ ลูกแก้ววิญญาณเนี่ยมันกลายเป็นแบบบวกโจมตีกายภาพบวกโจมอาคมซะงั้นนะครับเป็นสัตว์ PP นะ แจ่มครับแจ่มบอกเลยว่าแจ่มนะ ผมไม่จะได้แบบไอ้พวกนั้นก็อย่าไปใช้เซตเวลนะ ผมก็จะได้แบบว่าผมแบบเก็บลูกแก้วมาไว้เยอะด้วยแหละ ก็ไม่ได้ใช้บวกสักทีเพราะว่า มันเป็นตัวอะไรที่แบบไม่น่าลงทุนนะ ก็เลยแบบไม่ได้ใช้บวกสักทีตอนนี้คือแบบ มันน่าอัปเกรด โอ้แล้วแบบ ดูสิ อัปเกรด นี่ เบิ่มเบิ่ม อัพอันนี้ได้ด้วยนะแต่เราคือเราคงไม่ทำหรอกนะ ไป ปาบปาบปาบคูณหรือเปล่าคูณหรือเปล่าคูณหรือเปล่าเบิ่ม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  ไปถึง เลเวล2ไหมเนี่ย ไปถึงเลเวล2เลยนะแต่แบบถ้าเลเวล3ได้ยิ่งดีนะแต่คงไม่ถึงครับ เฮ้ยมันถึงอยู่ มันถึงแค่เลเวล2เราอยากได้เลเวล3ได้ไหมล่ะเพื่อน ไป โอเค ต่อไปเราก็จะได้แบบทำโคแม็กของเรานี่แหละ ล่อให้กูแบบ หาอยู่นานนะ คงเอามันไปใส่แต่เซตแบบ143เปิดอีกทีคงโคตรนานนะครับ ตอนนี้คงต้องใส่แบบมังกรมีกับเจ้าไอ้ตัวนี้ไปก่อนนะเพราะว่าแค่ตัวเดียวเนี่ยเราก็ ผมว่าถามว่าโถมทำอันไหนมากกว่ากันผมว่าโถมทำตัวเดียวดีกว่า แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าเราต้องได้ใช้ด้วยเนาะอย่างโคแม็กยังไงก็ได้ใช้ครับ แบบ คือมันดีอ่ะโจมกายภาพโจมอาคมบวกเล็กบวกน้อยแล้วก็บวกไปนะครับบวกเล็กบวกน้อยจริงนะแต่ว่า มันหายาก ผมเสียไปตั้งกี่ตัวเนี่ย4ตัวแล้วนะเนี่ยเพิ่งจะได้ออกมาดีๆ กี่ตัววะ4ตัว4ตัว อ่ะโอเค ค่อยเจอนะผม คลิปหน้า ครับ